สมกับเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์หนึ่งของโลกจริงๆนะคะ เพราะว่าทุกคนเก่งแล้วก็มีเอกลักษณ์กันทั้งหมดกับสี่สาว BLACKPink in your area BlackPink two Million Copy ยอดขายนี้ได้มาจริงๆค่ะ แบบไม่มีโม้ จากการรวบรวมกันของอัลบั้ม Square Up ในปี สองพันสิบแปด จำนวน สามแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ อัลบั้ม Kill This Love สี่แสนแปดพันเก้าร้อยหนึ่ง อัลบั้ม Special Edition How You Like That สามแสนสามพันห้าร้อยสิบเอ็ด อัลบั้ม และสุดท้ายอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกของสี่สาว BLACKPink The Album ยอดขายสรุปในเดือนตุลาคมก็ออกมาแล้ว พุ่งทะยานไปสู่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นสองพันห้าร้อย อัลบั้มค่ะ ซึ่งรวมทั้งสิ้นเนี่ยตั้งแต่น้องๆเดบิวต์มาก็เกิน สอง ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งไม่น่าเชื่อจริงๆว่าสำหรับเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้เนี่ยจะสามารถสร้างยอดขายเกินล้านแตกไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปวงแรกเลยนะคะ ที่สามารถทำได้ เราบอกตามตรงเลยว่าสุดยอดมาก อวยไม่จบไม่สิ้นนะคะ เพราะว่าผลงานน้องยาวเป็นหางว่าวสมมงเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอันดับหนึ่งโลก แล้วก็สมภาพมงกุฎใน The Album มากๆค่ะ